กะสิศูนย์นั่นเห็นว่ามันบ่นอนแม่ยายรุ่น มันบ่นอน ลูกไผลูกพ่อมันเนี่ยน่ะนะมันบ่ มันมักหมู่หลาย
ยิ้มหวานที่เราออกมาแล้ว
มักหมู่หลายมันสินอน แม่นบ่นารีพุ่นน่ะน้ำตาย้อยหยดเดียว เพื่อการเรียกร้องให้จะลุกขึ้นมา ลูกไผ ยังไงหนูก็ไม่นอนค่ะหนูเป็นลูกพ่อหนูจะไม่นอนหนูชอบเพื่อนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อืม ลูกไผ่นี่ลูกไผ่นี่ฮะลูกไผ่ ดึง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 มันเศร้าเอากล่องจะมันว่ายานกล่อง หือ หือ
อืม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 
กำลังเปลี่ยนนิสัย
บอก
กำลังใหญ่ขึ้นกำลังเรียกร้อง
พอมันลูกหนียังวะอาจารย์แก
นารินาริซัง หือ นาริซังนาริซังคนนะบืนสิไป บืนสิไป หนูจะไปไหนคะ หนูจะไปไหนคะ
เนี่ยเขาแต่งให้นานหรือยังแพมเพิร์ส
หนูจะไปไหนคะ องค์หญิงน้อย อืม ทางฝั่งด้านนี้นะคะ
มานอนกับตีเอา
ฝั่งทีมพระพันปีนะคะแกะเงินติบค่ะพี่น้อง เงินมาไล่
แห้งสัก
ว่าเป็นจนมือหยิกบ่ละบ่ป้า มันบ่บาดมือจติ
ก็บ่บาดเลย
เก็บ เก็บไปอ้วนอันแค่ไปเก็บผักขี้เหล็กมาแกงไป
อุ้ยฮ้อนว่าซั่นนี่ <laughs> เมษาได้อเม
เราจะเอาไปแล้ว
สะบ่อันฮ้อนตายบ่ อันนี้บ่ายโมงแหม่
ตายไป ตายไปเขาซาว่าตายนอนเนี่ยอย่างนี้กินมันก็สิหนีไป้
โอ ย
สิตายแต่อยู่ห้องบ่
ดิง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 
บ่ออกแดดจะเคลียร์บ่
เอาเขารักษาผิวเนาะ
อย่างนี้ยัง กระดูกกับบ่เสียงเพราะว่ามันใน
ส่งผ้าไม่นอนอูหลวงเลยเหรอคะลูก ขึ้นอูหลวงหรอบ่นอน
อื ม
มันบ่เคย
ตึง ยิ้มหวานนะลูกอาจารย์
ยางอยู่เบิดมือละอ้อมเฮียนอยู่นี่เจ้า
อะตึงตึง
ถ้าเดินเป็นแล้วหนูก็จะตำหน้าตำหลังใช่ไหมลูกเอียออกมาป้อยออกมาแล้วโอ้ย
อะตึงตึง
ล่าสุดไม่ยรุ่นเลยค่ะเขาไปอาบน้ำพี่น้องเอ้ยจะมาเปิดอันสุดนอนข่อยพุ่นน่ะ ข่อยก็บ่ใส่ส่งให้ละเนาะ ยามนอนแหม่ เฮ้ย
กินนมและบ่
ทำยังไงหล่อนก็ไม่นอนนะคะ
เอามาเอาไป
เมื่อคืนนอนเดึกบ่เอ
มันบ่เอา
เอเมื่อคืนมันนอนเดึกบ่นาริตะ
เอาเอานี่ดีกว่ามาเอามาใส่ให้มันเถอะ
แต่ซุมื้อนอนเดึกเด้พี่น้องสี่ห้าทุ่มก็บ่นอนหล่อนนั่น
โอ้ยนี่พ่อใหญ่มากมันก็เล่นกับพ่อใหญ่มัน
เมื่อคืนมันก็นอนดึกอยู่เด้อ
เด้อกับเป็นหยังพ่อใหญ่
แล้วก็กลางเว้นมันก็บ่นอนนี่มันคือเก่งแถวลูกหมอลำอืม
พ่อใหญ่แล้วมาเล่นน้ำมัน แล้วก็บ้ามันเล่นอยู่นี่ก็โดนนู่นแล้วเนาะ
เลี้ยงนำกันประมาณเก้าคนนี่แหละ <laughs> ทีมงานเลี้ยงนาริตะ
เอา
มามามา
โอ้นาริตะไงเลี้ยงนาริตะหน่อยเหรอพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเฮียงกันดูซิ เรียงกันดูซิหน้าเหมือนกันไหมคะ
เฮ้ยเป็นอะไรคะ
หน้าเหมือนกันไหมคะ ฮะ
เป็นยังไง
ฮะ อยากยาง
เป็นเป็นเอว
หล่อนจะไปไหน นึกแขวมันจะเกิดสู
เป็นเอวไหมเอว
ตอนนี้เราก็สวยแล้วนะคะเราไม่ไม่เหมือนตอนเช้าแล้วนะคะเราสวยแล้วนะจ๊ะ
คือแกเสีย
กลับมากินข้าวบานในลุยซาแนลค่ะ
อีคุยอยู่
ถือคนสภาพการเป็นเอ่อแสนทองเป็นแรกเลยได้พี่น้องอันนี้คนสภาพถึงเลยออกราคาว้าย
เด้อกูบริผลน้ำมูเด้อกูยังอยู่คือเกาบอลหนีโทรศัพท์กูพันเบิร์ด
เออแค่ภาพยิ้มมันตอนเนี่ยจ้ะนะจะสิบริพ้นสภาพ
ไม่ยาก
พยานถ้าคุณยืมเงินซื้อแอร์มาบ้านนี่ก็สิท่านอยู่ไม่ได้พ้นสภาพ
พอดีไปยืมก็ได้คน
พอดีพอยืมก็เลยพ้นสภาพ อืมกายสด อืม นะคะก็กินเข่าวกันพี่น้องเบิดอะไรแล้วต้องกินกันเลย อยู่กับอ่าผู้อาวุโสนะคะ
เอา
อาวุโสต้องเขาเอิญแม่มาทุกคนเนาะแม่ปองแม่ปา
สวัสดีค่ะ
อืม
เว้ย
สวัสดีค่ะพี่ต้อมนะคะน้องเอเอนะคะ แม่ครัว
ไม่ไหวแล้ว
นาริตาไง
บีหนึ่งบีสอง
หนึ่งไปสอง
อันนี้ก็มีเรื่องที่สอง
นี่หนึ่งที่สอง
เสีย
ผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตสม
ฝนตก
ใหญ่ดีลุยซาแนลค่ะ บ้านเจ้าภาพแม่เจ้าภาพได้มันนี่ค่ะไก่ยักษ์ตัวหน่อย
สาม
สามตัว
ไก่สามตัว
ตอนนี้หัวหน้ากำลังวางแผนนะคะกำลังสิแบบว่าเปิด อันปิดมือเช้านี้เปิดรับสมัครมืออื่น
พักก่อน
พักก่อนนะคะ
กำลังลบไล่ชื่อ
กำลังกำลังตั้งกลุ่มใหม่วะ
เออก็เป็นแต่เฮ็ดได้นอน
กระตุงกูไม่ตัวเนาะสู
โบไฟออกไม่เบิด
นั่นมันเด้งเห็นบ่นี่ลบแคทมี่ออกจากกลุ่มใช่ไหมเด้งมาก
เอา
นี่เมื่อกี้ก็บอกเราสนใจยิ้มพอว่า ไม่อยู่ไม่อยู่ไหนแล้วก็ใส่
เรากินข้าวกันนะคะของนอกของวันพี่น้องค่ะ สู่ไปน้ำกันเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะ
อันไหนก่อนกูไฟตะกี้ฮะ
ต้มเป็ดแซ่บ
อีวันเนี่ย
เพื่อ
เปิดร้านอาหารให้เราในกุชูน
นัว
อีดีโดนไม่เจียว นัวยืนหนึ่งอีหลี
อืม
บ่แซ่บจังไหนเนาะเขายืนหนึ่งผงชูรสทั้งผัวและเมีย
ก็อยากเล่าเพื่อนก็อยู่บนนอน
เดี๋ยวอย่าฝ่าเว้า
ถ่ายคลิปอยู่
ต้มเป็ดพี่น้องแพ้วๆกินรอบที่แปดร้อยสดอยู่นี่บึมบึม
คือพาเขากินกระหลับเจ็บ
นี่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 พักมันซื้อมากินกระลาบเป็ด
ไปกินผักหนอกเลย
พักเอิ้นหยัง
ตั้งหอ
ก็ฝืนคนมา กูว่าอีหนึ่งมัน โมกูนี่ล่ะมันเป็นบ้าผู้ชาย
ดู พี่จอนโอ้ยมาดามจูนแม
เอา โอ้ย่ มาดามสิมาดามจูนเด้
เอออีมาดามจูนแม่
มันเป็นบ้าค่อย
โอ้ย
อีมาดามจูน
มาดามจูน
นั่งกินข้าวน้ำมูอยู่กับไห่น้ำมือกับว่ากินข้าวไปสั่ง
เออ
ก็ถือประมาณกูดอกว่า
โมกูนั่นนะ
ผู้ใดนอ
เดี๋ยว อีจอนอีมาดามจอน
ส่วนหลายแล้วมือหักให้หมากินหมาบ่กินถ่ายรูปให้กูเบิ่ง
มึงอย่าลงอีกนะ
เอียดำๆคือยังไงยังไง ยาบักจอยนี่ ปูเรื่อง
เดี๋ยวยิ่งข่าวว่าจะไปบวชซี่ได้หรอหน่อย
โอ้ยวันที่สิบเจ็ดค่ะได้เลิกแล้ว
เลื่อนไปเรื่อยมาเนี่ย
เอาเธอสมองเธอจะบอก
เอาหมายถึงว่าสิบวชคอย
ว่าไอ้ยาใส่ลูกนั่นไม่ยิงงงแล้วมัน
วันเกิดแม่พอดี
อืม
อัน
อืม
อันนี้ก็ถือเกือบถือกันเด้อันนี้มันเป็นเทปเป็นผิดทางอะนะ มีงบ
มือแรกว่าสิบวชก็ว่าสิย่างป่าเลยบ่
บอก
เออบ่บวช
บวช
มีงบแล้ว
บาดมือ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 ว่าสิบวชก็ว่าสิย่าง
ขอไอเดียหน่อยครับ
อย่างไกลก็บวช
ไก่ก็เลยบ่บวช
มืออื่นขางว่างในบ่กลัว
เออ ตอนอีสิบบาทกับสิบบาทเติมเราเบาไปพวกบวชได้เพื่อ ว่า
ผู้ใดเป็นเจ้าของ
ของหลายๆเรียอยู่ซ้ำนี่ล่ะกินต่อ
เบาไปหลายกันอยากอีกนั่นก็เบา
อืม
ก็กิน
เปิดแอร์อยู่ตัวนี้
มึงห่อนบ่
บ่กลัวมันคือเป็นเย็น
แต่บนเสือไม่พี่น่ะ
นี่ด้วย
ๆไม่ปอหลายหลายพี่น้อง
รหัส
ศูนย์เก้าห้า
เอาก็ลองได้อยู่
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
สี่ศูนย์สามเจ็ด
บ่มีหยังค่ะเพราะว่าบ่มีวงแล้วก็เลยบ่มีแนวเว้า
เดี๋ยวเราไปจะภาพสุดตกใจเลยอีอา
แม่นจ้ะเขาจะตกใจ
ว่ามีวง
บ่มีวงแล้วก็บ่ฮู้สิเว้าหยัง สวัสดีแฟนคลับแขนทองฟินแลนด์ก็จะช่วยจังไหนเนาะชู
โอ้ยผมไม่ใช่แล้ว
พ้นสภาพแล้วนะคะ
เอาอยู่ห้องไม่ได้
นั่นกูของว่า
เพราะ
ไม่ถูก
มันสิมีดราม่า
อิหยังวะเนี่ย
เห็นแก่ตัวไปไหมปล่อยลูกน้องลอยแพสั่น
อีกแล้ว
เมื่อตัวเองรวยแล้วสั่นอืม
อืม
มึงฟังจบอยู่บ่
เอ้ยแค่เศษหนึ่งช่วงเสียวอ่ะ
ธรรมดาแล้วเนาะ
รหัสมือถือไหมไม่ด้วยไม่
ศูนย์เก้าห้า
ธรรมดามาก
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
มาอัน
สี่ศูนย์สองเจ็ด
ปิดวงแล้วพี่น้องเด้อนะคะถ้าติดตามฤดูกาลหน้านะคะ
สี่ศูนย์สอง เจ็ดโอ้เมื่อกี้สามเจ็ด
อืมอย่างที่คุณแม่แพ้วผู้ใดบ่ทันได้เก็ตบ่ทันได้อ่าเข้าใจหรือว่าบ่ทันได้หยังอย่าเฝ้าได้อย่าเฝ้าปล่อยไปเบิ่งไลฟ์สดคุณแม่นะคะอยู่หน้าเพจหมอลำแพรวพราวแสงทองว่าสักนาเฟซบุ๊กข่อยนะคะข่อยแซ่ไปแล้วไปเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบนะคะพี่น้องคะแล้วก็คิดบวกเบิ่งใส่กันเอาเด้อนะคะปัญหามีกันทุกวงแต่เราจะแก้ปัญหาไปยังไงแล้วก็เลยเอ่อเลือกที่จะ เฮ็ดใหม่นะคะอืม
เป็นกำลังใจให้แคทมี่ด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้แคนนี่ด้วยนะคะในการอ่า
อืม
move on ว้ายอืม
เรื่องอย่างเรื่องวงหรือเรื่องมึง
เรื่องงูห้อง
เฮ้ย มันไม่อย่างดอกเรื่องมึงมูบอลน่ะเรื่องเดียวมึงอยากลงนะมึงอย่าลงคลิปนี่นะกูเห็นมึงตัดออกกูไปโพสต์ใหม่นะ
กูไปเป็นหน้าที่อยู่ดิ
กูไปเห็นนั่นนี่นะคะ
อืม